โอ้ย โอ้ย บรรยากาศก็ครึมๆมันก็จังซี่ล่ะ ชีวิตนักแก่นักเป๊ก
เกิดเป็นมือบ่มีหยังมีแต่แก่กับถอน
แก่กับถอนตัวเนาะคนมาแก่มักถอนเนาะ
เฮ้ย
เอาที่ล่ะ
บ่ข้อยบ่อยากข้อยเซากินแล้วเขาว่ากินนั่นมันเหม็นข้อยเซาแล้ว
โอ้ยเอาจักหน่อยจักหน่อย
บ่ข้อยบ่อยากนะข้อยเซากินแล้ว
โอ้ย
ข้อยเซาแล้วข้อยเซาแล้ว
สิเศร้าอยู่ได้บ่ได้แล่นกินพอเม็ดเนาะ
เฮ้ยเขาว่ากินแล้วมันเหม็นบ่อยากกินแหม
โอ้ย
บ่อยากบ่อยากข้อยบ่อยาก
มาแต่ไส
ข้อยไปหาเลาะเฮือนนั้นเฮือนนี้แหล้วเนาะหาเว้าพื้นคน
อืมเบิดเท่านั้น
เบียกของข่อย
เบิดเท่านั้น
อ๋อบ่มีลูกค้าก็ไปหาเลาะเว้าพื้นคนไปสั่นละเนาะมันจะสิม่วน
แม่เฒ่าไปไสแม่เฒ่า
โอ้จักเราไปไสดอกก็ไปหาเลขหาเบอร์เราพุ่นล่ะ อู้จะเทใส่ของข่อยเฮ็ดหยังก็ยังว่าข่อยบ่กิน
เท
ก็ยังว่าเซากินแล้วเซากินแล้ว
โอ้ย
ข่อยบอกว่าอย่าเทใส่ของข่อยว่าข่อยเซากินแล้ว
เศร้ากินอีหยังโอ้ยเจ้าก็โหเนาะข่อยเทผิดซื่อ
เออนั่นล่ะข่อยก็เสียดายของ
ๆข่อยเทผิด
ข่อยก็สิเอาเอาออกซื่อๆจะเทผิดจะเทใส่ของข่อยได้บาทนี่
อืมข่อยเทผิดซื่อๆเจ้าก็เฮ็ดแตท่าจมคือเนาะ
เออจะอย่าอันนี้ใส่ของข่อยอีกได้บาทนี่ข่อยเซากินแล้วก็ยังข่อยเซากินแล้วโอ้เทใส่ของข่อยอีกเฮ็ดหยังก็ยังว่าข่อยเซากินแล้วโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเออแต่ยังว่าข่อยเซากินแล้ว เทใส่ของข่อยเฮ็ดหยังอยู่นี่
โอ้ย
อย่าเทใส่ของข่อยอีกได้บัดนี้ข่อยเซากินแล้ว
โอ้ย
เท่าอันนี้ บอกว่าอย่าเทใส่ของข่อยอย่าเทใส่ของข่อยข่อยเซากินแล้วแหมยังมาเทใส่ของข่อยอีกอยู่โอ้ยเว้ย
โอ้ยเศร้ากินแนวใดแนวนี้
เจ้ามาเทใส่แก้วข่อยแม่ล่ะ จะมาเทใส่ของข่อยเฮ็ดหยังล่ะก็ยังว่าข่อยเซากินแล้ว
โอ้
โอ้ย
โอ้
นั่น
ย
ยังมาเทใส่อีกอยู่ โอ้ยบอกว่าบ่กินแล้วเซากินแล้วเซากินแล้ว โอ้
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
จนเบิด
โอ้ย ยังมาเทแต่ของข่อยอยู่บอกว่าเซากินเจ้านี่เว้าบ่ฮู้เรื่องเลยนี่
โอ
โอ้ย้
ย
บ่ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่าน บ่ผ่านเลยเจ้านี่ บอกว่าอย่าเทอย่าเทข่อยบ่กินข่อยเซากินยัง เทข่อยอยู่ บอกว่าอย่าเทอย่าเทยังเชื่ออยู่ โอ้
เหล้ากูจนเบิด โอ้ยแพ้ได้อีก